งานนำเสนอ หัวข้อการนำเสนอ หนึ่ง ความพร้อมส่วนตัว สอง ข้อมูลที่ต้องใช้วางแผนศึกษา สาม ข้อมูลประกอบอาชีพ สี่ สรุปถึงประโยชน์ที่ได้รับจากทำงานการทำงานนี้ หนึ่ง ความพร้อมส่วนตัว ความเข้าร่วมกิจกรรมค่าย เช่น ค่ายครูปฐมวัย เพื่อทดลองอาชีพ สังเกตการณ์จากสิ่งที่ทำแล้วสนุกหรือทำได้ดี ลองฝึกงาน หรือกิจกรรมหลากหลายส่วนตัว สอง ไทม์ไลน์ มกราถึงพฤษภา สำรวจคณะที่สนใจและติวสอบเข้ามหาวิทยาลัยต้นปี ตัดสินใจเลือกคณะที่สมัคร สมัครรอบ จี แพท ที แกต เก้า วิชาสามัญหรือวิชาเฉพาะ อัปเดตพอร์ตโฟลิโอให้พร้อมสำหรับรอบที่หนึ่ง กลางปี กันยาถึงพฤศจิกายน ยื่นพอร์ตโฟลิโอในระบบ ไอ ซี เอ อาร์ เอส รอบที่หนึ่ง เตรียมตัวสอบโอเน็ตและวิชาอื่นๆ หากไม่ได้ยื่นรอบที่หนึ่ง เตรียมพร้อมสำหรับรอบสองปลายปี ธันวาถึงมีนาคม ยื่นสมัครในรอบที่สอง โควตา และรอบที่สาม สอบกลางร่วมกัน พฤษภาคมถึงมิถุนายน สมัครรอบที่สี่ หรือรอบที่ห้า รับตรงอิสระหากยังไม่มีที่เรียน กยศเปิดให้กู้คณะสาขาเช่น คณะวิทยาการจัดการ คณะครุศาสตร์ สถาบันพยาบาล ทุนการศึกษาเช่น ทุนเพชรสุนันทา ยกเว้นค่าธรรมเนียม สำหรับนักศึกษาดีเด่นขาดแคลน ระหว่างเรียนทำงานพาร์ทไทม์ สอง ข้อมูลที่ต้องใช้ในการวางแผนศึกษาต่อ รอบที่หนึ่ง พอร์ตโฟลิโอ สมัครสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช้ จี แพท สองจุดห้าศูนย์ แฟ้มสะสมงาน รอบที่สอง โควตา เป็นต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับนักเรียนมีผลงานและกิจกรรมดีเด่น รอบที่สาม ใช้คะแนน จี แพท ที แกต หรือวิชาสามัญ รอบที่สี่ สมัครตรงอิสระ สมัคร พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด สำหรับผู้ที่ยังไม่มีที่เรียน รอบพอร์ตโฟลิโอ ใช้ จี แกต และแฟ้มสะสมงานไม่สอบวิชา รอบโควตาส่วนใหญ่ใช้ภาษาไทย อังกฤษ สังคม คณิต ขึ้นเป็นอันดับโควตา รอบที่ใช้ จี แพท ที แกต วิชาสามัญ ไทย อังกฤษ สังคม คณิต รอบที่สี่ รอบรับตรงอิสระใช้คะแนนสอบมหาวิทยาลัยหรือสอบสัมภาษณ์ สาม รายวิชาปลายที่สำคัญและต้องใช้เป็นหลักสำหรับในการเรียนต่อให้สาขาครูปฐมวัย คณะครุศาสตร์ได้แก่ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาสังคมศึกษา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์พื้นฐาน วิชาเอกเฉพาะทาง การพัฒนาเด็กปฐมวัย จิตวิทยาการเรียนรู้เด็ก การออกแบบและการจัดสรรกิจกรรมเรียนรู้สำหรับเด็ก การดูแลส่งเสริมพัฒนาการ ภาษาไทยเพื่อการสอนเด็ก ภาษาอังกฤษสำหรับเด็กปฐมวัย วิชาบังคับทั่วไป จริยธรรมและคุณธรรมสำหรับคุณครู การวิจัยทางการศึกษาเบื้องต้น สื่อและเทคโนโลยีศึกษา การบริหารจัดการห้องเรียน การสื่อสาร และการประสานงานกับผู้ปกครอง สาม ข้อมูลการประกอบอาชีพ อาชีพหลักจบครูปฐมวัย ครูอนุบาล ครูปฐมวัย ผู้ดูแลเด็กในศูนย์เด็กเล็ก เจ้าหน้าที่ส่งเสริมพัฒนาการเด็ก ผู้จัดการกิจกรรมสำหรับเด็ก เปิดศูนย์เด็กเล็ก เปิดตนของตนเอง อาชีพที่ต้องการในอนาคต หนึ่ง ครูอนุบาล สอนและดูแลเด็กปฐมวัยในโรงเรียน สอง ผู้ดูแลเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ส่งเสริมพัฒนาการเด็กเล็กในช่วงก่อนวัยลักษณะงานที่ต้องทำ หนึ่ง ครูอนุบาล วางแผนการเรียนการสอนดูแลเด็กจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการ เช่น ร้องเพลง วาดภาพ เล่นเกมการศึกษา สอง ผู้ดูแลเด็กในศูนย์เด็กเล็ก ดูแลความปลอดภัย ป้อนอาหาร ช่วยฝึกทักษะพื้นฐาน และส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวกให้ชีให้ชีวิตประจำวัน ทักษะที่จำเป็น สื่อสารและเข้าใจเด็กเล็ก อดทนใจเย็น จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการ ดูแลสุขภาพความปลอดภัยของเด็ก ทำงานร่วมกับผู้ปกครองและทีมได้ เงินเดือนโดยประมาณ ครูปฐมวัยเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน เอกชนหรือศูนย์เด็กเล็ก หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท ต่อสถานที่และประสบการณ์ ความก้าวหน้าในอาชีพ เลื่อนตำแหน่งครูชำนาญการ หัวหน้าศูนย์ ผู้บริหารโรงเรียน ศึกษาต่อปริญญาโทเพื่อเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาเด็ก สี่ สรุปถึงประโยชน์ที่ได้รับจากการทำงานชิ้นนี้ ได้พัฒนาทักษะสื่อสารและเข้าใจเด็ก สร้างพื้นฐานมั่นคงให้กับเด็กในช่วงวัยสำคัญ มีโอกาสประกอบอาชีพหลากหลาย เช่น ครู ผู้ดูแลเด็ก หรือผู้บริหารศูนย์เด็กเล็ก รายได้มั่นคง และมีโอกาสเติบโตในหลาย ๆ อาชีพ ได้ทำงานมีคุณค่าและส่งผลต่ออนาคตของสังคม จบการนำเสนอค่ะ